ากเลย แห่ครบสามรอบแล้วจ้า
เดี๋ยวผมถามให้ร้านอาหารแถวใกล้ๆ
แห่ครบสามรอบแล้ว
ไม่เห็นเขา สามเปิดสองเปิด
ตอนนี้
เออ
นาคก็เข้าโบสถ์แล้วค่ะทำพิธีบวช
ไอเราไม่ได้เล่นอันนั้นกับเขาหรอกเราหวังเราเป็นเพื่อนเขาเฉยๆ
เราเป็นเพื่อนมาร่วมงาน แกอยู่ไหนวะ
เขาเปลี่ยนไปเข้าเงา
เดินทางกลับ บวชเสร็จแล้ว ร้อนมากๆ ไหลเหงื่อไหลไคลย้อย กลับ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 จ้า บ๊ายบาย